สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้แยกทีมกันทำก่อนนะทีมงานอาจารย์ใบแห่งดงกลางนะครับ โอ้โหไม่ว่างานชั่วโมงหรืองานไร่ดู มาเสียงฝาดเลย มาไถ ไร่ข้าวโพดนะครับ มาทำข้าวแล้วก็ทำข้าวโพดนี่เขาไถดะไว้แล้ว มาใช้รถ ไถใหญ่แปรนะครับ โอ้โหเสียงฝาดเลย ประมาณ10 ไร่ได้นะครับ ข้าวโพดแป้งมั้งอาจารย์ข้าวโพดแป้งนะครับเขาไถแปร เบิ้ลเหมือนเดิม เขาว่าไปใส่ ลูกปืนผานมานะครับผานหลัง4 ตับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่นะครับ หมดไปประมาณสัก 4-5 พันได้ มาดูการไถของอาจารย์ใบนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีงานเรื่อยๆนะครับไวๆนี้ก็จะมีงานมาวิ่งเล่าส้มนะครับเดี๋ยวจะนำเสนอ ก็เข้าชมก็ได้ทางหลายช่องทางนะครับแล้วแต่สะดวกของท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่ลอยมาวิ่งคนาเสริมให้นะครับ ตรงคลองดาดนี่นะครับ เลยไปก็มีแต่ป่าส้มแล้วนะครับ จะเข้าโพทับช้างแล้วตอนนี้อยู่ประมาณริมตรงกลางแล้ว หมู่บ้านตรงกลางนะครับ เสียง นี่ได้ลูกปืนใหม่ครับ ดินออกจะคล้ายๆดินทรายขี้เป็ดนะครับ อ้าวฉลองลูกปืนใหม่ ก็ทำข้าวก็ไม่ไหวนะครับราคาแบบนี้สู้ไม่ไหวเลยเปลี่ยนมาทำข้าวโพดนะครับหมุนเวียนกันไป ก็ดีนะครับเป็นความคิดที่ดี นี่แหละครับฉายาเสื้อระเบิดไม่ได้มาง่ายๆ อัดอย่างเดียวครับ เขาไถด้วยเกียร์หนึ่งนะครับดีมันจะออกแบบ เนิบๆหน่อย ไถด้วยเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์สองไปไม่ไหว เขาจับงานดึงเข้ากลางนะครับ ไม่ได้วิ่งแหวกก็ดีครับไม่ต้องเก็บไส้งานเก็บแต่เพาะหัวงาน เนี่ยครับมันจะอืดๆหน่อย เดี๋ยวฟังเสียงเบิ้ลตรงหัวงานนะครับไกลๆ โอ้โหอายุป่านนี้ยังเหยียบไปยั้งนะครับถ้าเป็นวัยรุ่นนี่จะขนาดไหนเนี่ย ไม่ต้องใช้ล้อหน้าซะมั้ง นะ ยังคงรักษาเอกลักษณ์ <laughs> เขาวิ่งสาดเข้ากลางในจับงานกลางเขาจะตรงหัวงานเขาจะเว้นไว้นะครับก็ยกผานปล่อยมาแล้วก็มาเก็บทีหลังนะครับ เนี่ยครับเขายกผานปล่อยมา เอาเบาเดี๋ยวโดนอีกตับหนึ่งโดนไป4 ตับแล้วลูกปืนหลังเนี่ยลูกปืนผานหลังนะครับ ก็ถ่ายเสร็จแล้วก็ ปั่นอีกครั้งนะครับแล้วก็หยอดเลย น่าจะเป็นที่จัดรูปนะครับคลองชลประทานล้อมรอบเลย มีทั้งคลองดาด บริเวณต้นไม้นี่เป็นคลองชลประทานใหญ่นะครับ แล้วก็มีคลองดาดคลองน้ำทิ้ง ตรงหน้ารถนะครับที่เรา เจอกันครั้งแรกนะครับ บนถนนนะครับ แล้วด้านนู้นครับต้นไม้เขียวๆนั่นก็มีคลองดาดนะครับล้อมรอบเลย ในเมื่อฝนหยุดตก พื้นที่สะดวกก็เจ้าของที่เขาจะ เริ่มทำการนะครับว่าจะเพาะปลูกอะไร จะได้เจอกันบ่อยๆนะครับสำหรับการวิ่งล่องส้มแล้วก็ ล่องมะละกอนะครับสวนมะละกอ แล้วก็ปรับพื้นที่จะเจอบ่อยนะครับต่อไปนี้ เดี๋ยวเราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับได้รับชมกัน โอ้โหมาเต็มผานเลย ไปไม่ต้องกลัวพังครับแต่ลูกปืนใหม่แล้วนี่ ก็เตรียมพร้อมไว้สำหรับงานใหญ่ๆนะครับ ดูแลบำรุงซ่อมส่วนที่สึกหรอกันไปนะครับ เดี๋ยวจะไปเสียกลางนาเข้า โอ้โหอืดนะครับตรงนี้ แม่แกปรับผานดีนะเนี่ย เรียบดีจังเลยไม่มีร่องเลย ฟังเสียงนะครับท่านผู้ชม ยังเหยียบได้อีกเอามาอีก ยังไม่พัง ถ้าเป็นโบนี่ร้องไงระเบิดแน่ไม่ผ่อนเลยอะ โอ้โหยันบัวเลย เขาก็จะกะนะครับเวลาเขาจะเก็บหัวงานนะครับไถตัดหัวงานนี่ ก็กะให้เหลือไว้ประมาณนี้นะครับ ซ้ายขวาแล้วก็หัวงานนี่จะเท่ากันนะครับก็ถึงจะ ตัดหัวงานไถตัดหัวงานนะครับเพิ่งไถตัดไปรอยแรกนึงนี่ ตัดไปรอยแรกนะครับ จะได้ไม่มีรอยล้อรถเหยียบนะครับดินมันจะแน่น ถ้าเป็นไถไร่ธรรมดานี่จะตัวเลขแบนๆเลยอยู่ที่ประมาณ250ถ้าเกิดว่ามีงานชั่วโมงอาจจะเป็น230นะครับ สำหรับค่าตอบแทนในการทำงานของเขานะครับ แกลั่นดีจัง ทางโน้นก็เริ่มตัดหัวงานเที่ยวแรกนะครับ มีอืดบ้างนะครับตรงนั้นดินค่อนข้างจะอ่อนนิดนึง ตอนนี้ก็จะเริ่มตัดรอยที่2แล้วนะครับ สำหรับหัวงาน จอดคุยกับเจ้าของนาหรือเปล่า ดูแกมา ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเสื้อจะระเบิดอีก ทั้งหมด10 ไร่นะครับ2กระทง นี่นะครับ ที่รอยเขาไถไปนี่นะครับ แล้วก็กระทงที่กำลังไถเนี่ยรวมกันประมาณ10 ไร่นะครับ คราวที่แล้วเขาทำข้าว เบอร์5ไปนะครับ ก็ได้ค่อนข้างดีแต่ราคาไม่ค่อย สะใจเท่าไหร่ มันเป็นดินทรายขี้เป็ดนะครับ มันจะดูดผานหน่อย ดูดผานดูดล้อ แหมชอบยกสูงครับขาเนี่ย ไม่ชอบหางต่ำ เริ่มตัดหัวงานเที่ยวที่2แล้วนะครับ แหม10 ไร่นี่สะบัดแป๊บเดียวเองเนี่ย ไม่พอ3 ชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ย ประมาณสัก2 ชั่วโมงกว่าๆ เรามาดูอีกหัวงานอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะอืดๆหน่อยข้างล่างมันจะออกเหนียวๆนะ มันจะดึงผานดึงรถ ถึงวิ่งเกียร์2ไม่ได้นะครับ เห็นนะครับจะอืดๆแบบนี้ เนี่ยครับแต่แฉะนิดเดียวจะฟรีแบบนี้นะครับดินทรายขี้เป็ดอะ จันใบบอกไม่พอเคี้ยวเลยเนี่ย นี่จะอืดแบบนี้นะครับ แต่ถ้าไหลไปแล้วมันก็ไม่เท่าไหร่แล้วครับ นี่มีฟรีบ้าง อ่ะไก่แล้วเสร็จแล้ว เราค่อยว่ากันใหม่นะครับสำหรับงานใหญ่ๆไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามมาสวัสดีครับ